เจ้าสีสี
โอ้ผมเอาได้เลย
ฮะ
เออเจ้าเจ้าโชว์เบิ้งสิโชว์โชว์โชว์จังบาทเบิ้ง
โซ่สตี้เดี๋ยวไม่เอาร้านมึงโซ่
กินโซ่กินโซ่ กินโซ่
มึงโซ่
เดี๋ยวมีโซ่มาเลยที่อ่ะ
อยู่มาอ่านเลี้ยงเลี้ยงโอ้ยเดี๋ยวมีเนี่ยสแต็กขึ้นลกอยู่ไว้
เอาต่อเจ้า เข้าปากแล้ว
หามึงถือให้
อืม
ถือให้
จะได้รสชาติ
โอ้ขมเหลือนายมาก
ผม
ผมบอก
ผมคือขี้เริ่มมา
ตอนนี้ที่มันไหลมันนำกันบ่ได้ผมมาบ่นี่
มันก็สิมาแหล้ว
มื้อนี้เดินทางข้ามประเทศเนาะมากินซอยจุ อยู่ที่อุดรมื้อนี้
ยูทูบเบอร์
มาลำกัน ห้าคนเนาะมื้อนี้เนาะ กำลังเดินทางไป
มันมันหมดบ่มีแต่จอยไปนี่ แล้วราคาง่วงมา
นี่โหละเมา
ว่า
โอ้ไปบาขาแล้วสินะ
บ่บ่เราเราบ่เฮ็ดงานนะเราล่ามั้ง
ว่า
เอา
เห็นว่าเรา
ลูกพี่แล้วล่าแล้วกับศิล่าน้ำสุดตัว
มา อยู่ใส่บอลข้างวะ หมดบริษัทแล้วเนาะ ศูนย์เพนเนาะ
แพ็คของไอ้แพ็คอันนี้ก่อนแพ็ควัสดุ
มีคนที่ตัว
แล้วเมาหวานนะ
เมาเลย
โอ้
ไปลง
พ่อแม่นั่น
เบียร์เนาะ
น้ำนี่จะลด
เบียร์กันเตรียมพร้อมแล้วเบียร์แล้ว เบียร์พร้อม เสร็จแล้วเนาะ กำลังเอาเลือดเนาะตอนนี้เนาะ มาเบิ่งครัวเนาะทางนี้
โอ้มาแล้ว
เออ โอ้ตัวนี้เป็นยังไง
นี่นั่นน่ะ
โคน
บักบักเผาเรืออยู่เด้หั่นน่ะ
ดูข้างแล้วดูข้างงัว เรียบร้อยแล้ว
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อืม
ยูทูบเบอร์
ของแท้ทีมงานเรา
พูดพูดเบิ่ง ไอ้มาซาจูซาจู
โอ้นี่
พูดเอาตัวเป็นๆคนครับ
ซิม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  จะค้ำกัน <laughs> โอ้
ไหน
อืม
มีอะไรบ้างครับนี่ เสียตุ้มนี่ เสียดเสียดบ่เอาถุงมาใส่
อืมเหนียวอ่ะนี่ ไอ้หำบ่
อัน บกเข้าเข้า บักข้าวบักข้าว เออคนน่ะเออคน ไปละเนื้อเสร็จเสร็จแล้วเสร็จ เอาไปแล้ว
พวกมันเห็นเขาไป
อันนั้นก็เศษ
โอ้พี่ของแท้เลย เขียงของแท้อยู่พี่เขียงของแท้
โอ้ยผมตั้งอยู่นะ เป็นว่าเรื่องเด้อเจ้ายังยังน่ะคุณผู้นี้น่ะข้างหน้าคุณ ไอ้ไหนคุณเจ้าว่าเรื่องเด้อ
โอ้
แม่เด้อนี่ แจกข้าวหน่อยวะ
จุแล้วจุแล้ว โอ้แสบท้องกระบาดแล้วไป
นะสนับก็เขาเขามีเขากันนะวะเอาอยู่วะ เอาอยู่วะ
เอาแล้วเอาหนึ่ง ซีมแล้วซีมตับเลย อนุญาตเลย
มีก็ได้
บอกว่าสักอะไรกับเนี่ย
ตัวประมาณเจ็ดพัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ ลอง
ตับก่อนสี่พัน
ตับสด
นี่
พอกันนี่รับรองเลย
มาตีมาตีมาตี
มันถือต้องแล้วมันสูบยาจังไงไกล
ว้า
ถูกต้องแล้ว
โอ้โห
มันจะมีอันอันนี้มันมีสองอัน
กินข้าวเคียง
โอ้อันนี้ของแท้นี่ลวกลวกมาแล้วเนาะ
กินข้าวเคียง
อันนี้สดอันนี้ซุปเนาะนี่เนาะโอ้ เกือบจำเลือดหาย
อย่างโอ้คือแล้วพี่ ไปเปิดเกียงเนี่ยได้เลยได้นี่นะ
อืม
ต้องหยุดวันนักขัตฤกษ์ก่อน
ไปเปิดเกียงเนี่ยได้เลยนี่
มืออาชีพเนี่ยครับอาหารป่าว่าอร่อยเนี่ย
เอาอีกตอนไหมตับ
อุ่นนี่เหรอ
อีกตอนไหมมีไทย โอ้เผ็ดได้ใจขนาดเจียว
มันมันจะยังไม่เท่ากัน หรือไอ้ชิ้นต่อไปมันจะเข้าเข้ากันเองเพราะว่ามือที่มันจะจะรู้
อันนี้ลวกมาเลยเนาะ
ลวกได้ช่วยกินได้
อืม ในซอยลวกเนาะเนาะ
กินยาคลายเขาเมื่อเจ้าน่ะ ถามมาหาหมูเขาเมื่อรถ
กูแล้ว เมื่อกับสแกนในมืออย่างเดียว อันนี้อันนี้เห็นยังไงนี่ขั้วขั้วขี้ป่ะนี่นะ ร่างขี้ เอาอันนี้เขาเรียกเป็นอย่างสามพันลิบอ่ะ
สามสิบ
สามสิบกีบ
อันนี้กีบ
น้ำต้องไหลทำ
โอ้ยน้ำไหลซ้ำนี้ก็ล่างยากแล้ว
ต้องใส่กระมังจุ่มปูดจุ่มปูดที่โมน้ำของเขาบักแง่ทางออกทางออก
อันนี้ครัวใส่หน่อยเนาะโอ้มีอย่างอันนี้ต่อ ใส่อ่อน
ของเสียบ
เอี่ยงนะ
เขาอื่นยัง
ชุ่มมดลูกของผู้หญิงนะ
โอ้
วันบ่นี่ยัง
หมดลูกอะไรอะไรกำลังมางัวกำลังสิไข่งัวกำลังสิเกิดลูก
บักบกบักบก
เออเออ งัวกำลังสิพา
หวานกูนี่
เป็นล้วน
ลวกไปเอาขอจ่ายเนี่ย
เออ
ไปลวกไปลวกกัน
ไปล้วนเบิดเลย
ฮะ
เอาไปเบิดเลย
ใช่ป่ะ
เออเอาไป
เออ
ต้มใส่น้ำกันแล้วก็ซอยจูน้ำกันล้วน
อืม
ตอนเพิ่นเพิ่นบอกไป
ด้วนเลยเขาจะบอกหน่อย
ว่าใช่ใช่ใช่ซึ่งนี่มัน
โอ้พอแล้วพอแล้วสุกพอแล้วนะ
เอาแม่เอาแม่ ว่างใส่ฟองนี่ตก
อ้าวว่ามีดนี้
อืม
ว่าจะตั้งคนบ่ถือบ่ทุกอีก ถือบ่
อยู่พี่ถือก่อน
บ่
เอออยู่พุอยู่ซ้ำนี่หมื่นหมื่นหมื่นเป็นหมื่นละซ้ำนี่นะ
บ่
เออ
ยังซ้ำ
แสดงว่าแพงกว่าตั้งพี่ตัวนี่
คือว่าสุรโลสองร้อยนึง เพราะหันบ้านเลยนี่
สองร้อยแต่ว่าเขาเขาซื้อมัน เขาซื้อกันแพงนะ โอ้เสียบท้องเจ้าแล้วค่อย
กินคอทำไม
กินแล้ว เจียวเผ็ดพุ่น
เพชรกัดใช่ไหม มันมาเชื่อน มองกินนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนนะคุณไปไปเที่ยวกันไป
อันนี้ลวกเนาะลวกจิ้ม พี่ เด้เด้
เอาเลยครับเอาเลย
กิน
กินได้ผู้เดียวได้ได้ไหม
ถือจานกินอยู่เดียวเลยอยากอายกินอยู่
กินเพื่อนกินเพื่อน
เออ
กินเลย
เออ เออนี่ มันตกพื้นดิ เลย ลวกแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วมีดอีก
เอายับไปพุ่นบ่ได้ป่ะ พี่
บ่พอ
มาตัวมาเอามากินทุกคนนะมามา เอาน้ำน้ำ
กูนี่แหละของแท้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจีตกก่อนนะนะ
มันบ่มีหม่อง
เดี๋ยวนี้มันก็ราคามันขึ้นได้แล้วง่วน
ไอ้มันอันยับเดี๋ยวไอ้นง มันสิตกอีก
เอาตัวนั้นมามาดัก
มาเลยพี่
เอาตัวนั้นมาตั้งมาหน่อยตะแคงเนี่ย
แล้วแล้ว
ครับได้แล้วครับ
ขยับมาหน่อยนึงเนาะ
แมน
นุ่มดีอยู่มันม้วนหน่อย
นุ่มเนาะ
แม่น ตัวแนวนี่สี่พันแล้วของมันไง
มันบ่
อันนี้มันขึ้นแล้ว
เป็นยังไงตู้รสชาติ รสชาติหวานป่ะ
หวาน
<laughs> มาเด้อพี่น้องได้มากินกันเด้อ
ลีดลีดร่วมกันบ่
ใส่แก้วไหมเอาเพียใส่ไหม
เอาตัวนี้ นี่เอาตัวพวกนี้ลง แกนเลยนี่เอาตัวนี้ลงเลย
โอ้นี่แหละ ของแท้เลยนี่
แต่อยู่หุ่นกงเงาวังเงี้ยมันคม
เอากึก จะไหน เออ
จะมีแล้วเราขันบ่กินก็บ่เมา
อืม พอแล้วเปล่าเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ที่มึงด้วย
มึงมีคนกูไป
นี่
เอามือคนละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นเอาแนวมาคนหัน
เอาเจ้าสี
โว้ผมเอาได้เลย เออเจ้าเจ้าโชว์เบิ้งสิโชว์โชว์โชว์จักบาทไว้
โซ่สตี้
กินโซ่กินโซ่
โซ่
กินโซ่
เดี๋ยวมีโซ่อะไรพี่อ่ะเดี๋ยวมาเลี้ยงเลี้ยงโอ้ย
เอาต่อเจ้า
สแต็กขึ้นออกไปอยู่ไว้
เข้าปากแล้ว
หามึงกิน
อืม จะได้รสชาติ
โอ้ขมเลยนะ
ผมผมคือขี้แล้วมา
ไหลมันนำกันบ่ได้ผมมาก่อนนี่
โอ้ไฟดีขนาดวะ
ใส่ขี้ทำไม
พี่แกว่ะ
อ่อน
อ่อนขนาดอ่อนจนเคี้ยวเนาะ แต่เส้นสิแกมันสิบดำปีๆใช่ป่ะ
เหมือนคนเลย
เดี๋ยวพี่เอาขี้ไปเต็ม
อืม
ยังกิโลมันแซ่บก่อนล่ะ
ของแก่
อาจารย์แซ่บนั่น
เอาลงก้น
ยังไม่ถึงเวลาต่อไว้จริงไม่ได้หรอกมัน
เออแบ่งพูดละแบ่งพูดละ
มีดไม่เห็น
ผมมีเขียงอีกอันนึง
เขาจ้างหน่อยได้
เอาไปเลยครับไปเลย
คัก นี่แหละคักนะ แซ่บ
ทำมันเหรอมาพี่ มามาพี่ เสียหิวเสียหิวมาจากไกล
นี่กำลังแบ่งเป็นพูดเนาะ ปันกันเจ็ดพูดป่ะ หก
เจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้มันเป็นหางสีต้องมาว่างที่มัน
โต้นี่สันน่ะ อันนี้พี่ สัน
สิ้นสั่นก็ว่าสิ้นแข็งแห้งก็มา กินแล้วแข็งแห้ง อันนี้จุสามพันลึบอ่ะสามสิบกีบ เอาโชว์เลยจุเอาจะกักคำด้วย
มันเห็นหกปูดก่อนที่บ่น่ะ
เจ็ดนั่นแหละ
อ่า อันนี้มันอย่างไรนี่
อันไหนก็
ไข่หำ
บ่อันข่อยปาดว่างให้เจ้าหั่นละ
เออ
เออนั่นละมันติดอยู่น้ำใสมันน่ะ
โอ้นี่แหละคักนะ
เออนั่นละมันมันน่ะ
อันวิญญาณนี่จะบอกหาอันเฮากินหำ
มือแมนแมนแมน
หำด้วยคุยมัน
หมด
ที่แม่น
หมดลูก
ลวกแล้วที่บอกข่อย
หมดลูกงัวเลยเนาะ
ลงไว้ข่อย
ของแซ่บ
แม่นบ่อันนั้น
เข้าปากแล้ว เอาอะไรตัวนี้ตัวนี้ซอยซอยซอยจุป่ะเนี่ย
จั่วแล้วจั่วจั่ว
โอ้นี่ดิเป็นซอยเออ มะพร้าวได้เนาะ เอาโซ่โซ่เลยเอาเลยกินก่อน เออ
มันมันไม่มีที่วางผมจะหั่นกระดูกแล้วมันไม่มีที่วางต้อง
ยำขาดแล้วแถวดีใช่ไหม
ไม่ต้องบอกเพี้ยเฮา
นี่บอกเขาเออ
มะพร้าวเออ ไปไหนแซ่บป่ะ
หลายแซ่บหลาย
อืม
จะเฝ้าเลย
ลองมันจะจะจะตอนเนาะ คนป่ะเอามือเจ้าเลยนะคนนะ
บ่ต่อข้างๆ
โอ้เป็นหัว เดี๋ยวลงไป
หมอนอ่ะ
ไม่มากหรอก
เว้ยไม่ใช่เลยไม่กี่ข้อแข็ง
ไม่ได้ยังไงห้ามไม่มีนะไม่ต้องกินไม่ได้
ไม่ใช่ข้อแข็ง
รอรุ่นรอรุ่น
จอบโจ๊กจอบโจ๊ก ใครสลังมันน่ะ นั่นแซ่บมันน่ะ เอาใครสลังมันน่ะ
โอ้ อืม อันนี้เป็นอย่างมันเนี่ย อืม อ่อนบ่ อ๋อขอบมุกขอบใจอะไร แซ่บแซ่บ
จะหาลอยแม่งอีก สามเรือ น้อย เข้ากล่องเลย
เอาเราได้เอารถ เอาได้เอารถ
โอ้
เข้ากล่องเนาะ
สิ้นสิ้นอ่อนเนี่ยสิ้นเนี่ย
ซอยเลยพอดีเลย
ได้เป๋
อ่าขอบมุกขอบใจอะไรเด้อกลับกันเด้อไปเด้อ กลับแล้วกลับแล้ว ขอบใจอะไร หลังจากกินอิ่มน้ำสำราญก็กลับเนาะพากันกลับ ตัวนี้ฮอดด่านลาวแล้วเนาะ ว่าเบิดมือเนาะไปไม่ได้เนาะ แซ่บนัวหลายกินมานี่ มาฮอดด่านลาวแล้วเนาะกำลังสิข้ามเฮ็ดเอกสารกำลังสิข้ามเนาะ มื้อนี้ก็อิ่ม แซ่บนัวเนาะมื้อนี้เนาะ ปั่นพูดกันอยู่เพ็ญขางัวอยู่เพ็ญ กำลังสิข้าม ก็ขอขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ เป็นจังไดก็ให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์ ให้แน่เนาะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจ